สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกดคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เราจะกดจะอยู่ในบันไดเสียง C major นะครับ บันไดเสียง C major จะประกอบด้วยโน้ตเสียง โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ โดยโน้ตเสียงโดจะเป็นเสียงที่ 1 เรเป็นเสียงที่ 2 มีเป็นเสียงที่ 3 ฟาเป็นเสียงที่ 4 ซอนเป็นเสียงที่ 5 ลาเป็นเสียงที่ 6 ทีเป็นเสียงที่ 7 นะครับ ก็ถือว่าครบ 7 เสียงของบันไดเสียง C major นะครับ แล้วมันก็จะมาเริ่มโด เร มี เสียงสูงต่อไปเรื่อยๆนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะลืมนะครับว่าเสียงโดอยู่ตรงไหนนะครับจำไว้นะครับว่าลิ่มให้สังเกตที่ลิ่มสีดำนะครับลิ่มสีดำ2อันติดกันอย่างนี้นะครับ เสียงโดนะครับ ดูวงกลมสีน้ำเงินนะครับ เสียงโดจะอยู่หน้าลิ่มสีดำ2อันติดกันเสมอนะครับ โดจะอยู่ตรงนี้นะครับที่ครูวงกลมซ้ำไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเร มี ไปเรื่อยๆนะครับ คอร์ดที่จะให้นักเรียนไปฝึกกดนะครับ คอร์ดที่1นะครับ ชื่อว่าคอร์ด C major หรือเรียกสั้นๆว่าคอร์ด C นะครับ คอร์ด C ประกอบด้วยโน้ตเสียง โด มี ซอนนะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ คอร์ดที่2นะครับ คือคอร์ด D minor นะครับ ประกอบด้วยโน้ตเสียง เร ฟา ลา นะครับ กดพร้อมกันเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นคอร์ด E minor นะครับ คอร์ด E minor จะประกอบด้วยโน้ตเสียง มี ซอน ที นะครับ กดพร้อมกันเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คอร์ด F นะครับ คอร์ด F จะประกอบด้วยโน้ตเสียงฟา ลา แล้วก็โดสูงนะครับ กดพร้อมกันเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คอร์ด G major นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าคอร์ด G นะครับ จะประกอบด้วยโน้ตเสียง ซอน ที แล้วก็ มีสูงนะครับ กดพร้อมกันเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป คอร์ดสุดท้ายนะครับ คอร์ด A minor นะครับ คอร์ด A minor จะประกอบด้วยโน้ตเสียงลา โดสูง แล้วก็ มีสูงอย่างนี้นะครับ กดพร้อมกันเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนไปฝึกกดคอร์ดทุกคอร์ดที่ครูสอนนะครับแล้วก็จำไว้ด้วยว่าคอร์ดไหนกดยังไงนะครับให้กดฝึกกดเป็นโน้ตตัวกลม4จังหวะนะครับตัวขาว2จังหวะ ตัวดำ1จังหวะนะครับ เดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างการกด คอร์ด C ละกันนะครับ แบบตัวกลมนะครับ แบบตัวกลมก็จะกดอย่างนี้นะครับพร้อมไป1 2 3 4 1 2 3 4เป็นต้นนะครับ ตัวขาว2จังหวะนะครับก็จะกดอย่างนี้นะครับ1 2 1 2อย่างนี้นะครับ ตัวดำ1จังหวะนะครับสมมติว่ากดตัวดำสัก4ตัวครับพร้อมไป1 2 3 4แล้วลองให้นักเรียนลองไปกดคอร์ดอื่นๆนะครับจำชื่อและจำตำแหน่งของ โน้ตแต่ละคอร์ด ให้ได้นะครับ